สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้โจ้โก้ ชาแนลก็สิพามาจอบเบิ่งสาวบุรีรัมย์เพิ่นเฮ็ดกับข้าวครับ เบิ่งครับ เพิ่นไปเปิดคลังสมบัติเพิ่นออกมา เพิ่นไปเห็นผักคะน้าครับ ตอนนี้เพิ่นก็เอามาล้างนะครับเนาะ เพิ่นเอามาล้างแล้ว บัดนี้เพิ่นก็สิมาหั่นครับเพื่อนๆ อันใดที่มันเน่า มันบ่ดี มันเสีย เพิ่นก็เด็ดออกครับ ครับ เบิ่งเพิ่นเลือกคัดสรรครับ เพิ่นบ่ธรรมดา ให้กว่า QC ครับเพื่อนๆ อันใดที่มันมีหนอนมีซ้ำจักหน่อยเพิ่นก็บ่เอาครับ บ่ธรรมดาเด้เนาะ สาวบุรีรัมย์เนาะ เบิ่งติล่ะ นี่ บัดนี้ขั้นตอนนี้เพิ่นก็มาหั่นครับ หั่นเป็นตอนความยาวก็ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ นิ้วหนึ่งถึง 2 นิ้วครับ เพิ่นก็หั่นของเพิ่นไป ส่วนเฮาก็พากของเฮาไป หั่นแล้วก็โยนถิ่มครับ โอ้ย บ่แม่นครับ โยนใส่กะละมัง หั่นไปอีกครับ หั่นไป หั่นไป หั่นไปแล้วโยนลงกะละมังอีกครับ อ้าว มีหลุดกะละมังไปไหนนะครับเด้อ พูดหลุดเข้าป่าไปพู้นครับ ก็มี เพิ่นบ่ได้สูนให้โจ้โก้ ชาแนลนะครับ ที่เพิ่นโยน เพิ่นโยนเลยครับ อันก้านใดที่มันใหญ่ เพิ่นก็มาหั่นครับ หั่นเป็นน้อยๆครับ เพื่อให้มันสุกเร็วครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นคลิปนี้ผู้ใดอยากทำตามก็ทำตามได้นะครับเนาะ สาวบุรีรัมย์เพิ่นบ่หวงสูตรครับ บัดนี้เพิ่นก็มาตั้งกระทะใส่น้ำมันครับ ก็ผัดพริกก่อนครับ พริกนี่ก็เป็นพริกแห้งนะครับเนาะ พริกแห้งนี่ เพราะว่าเวลามันถืกความร้อนมันผัดแล้วมันหอมครับ บัดนี้เพิ่นก็ผัดพริก ผัดพริกให้พอสุกก่อน หอมบ่ครับเพื่อนๆ หอมเลยเนาะ ผมว่าเนาะ ทั้งหอมทั้งไอครับ นั่น นั่น บัดนี้สาวบุรีรัมย์เพิ่นก็ใส่ไก่ครับ ไก่นี่ก็อัดไว้ในคลังสมบัติเพิ่นครับ เพิ่นก็ใส่ไก่ลงไป ไก่ลงไปแล้ว บัดนี้เพิ่นก็สิมาผัดเด้อครับ บัดนี้ ผัด ผัด โคงเลง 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 นะครับ ผัดให้มันพอสุกครับเนาะ ผัดให้สุกประมาณ แล้วก็ปิดฝาไว้ แล้วเปิดฝาหม้อขึ้น เอาครับ ได้ที่ครับเพื่อนๆ เอาละ ความหอมก็มาแล้ว เพิ่นผัดแล้ว บัดนี้สาวบุรีรัมย์เพิ่นก็สิมาปรุงรสนะครับเนาะ ปรุงรสตามใจชอบครับ แต่เบิ่งเพิ่นสิใส่อิหยังแหน่ครับเพื่อน เพิ่นก็ใส่น้ำจากที่ปั่นพริกก่อนนะครับเนาะ มันค่อยมีน้ำมีนวล อันนี้เพิ่นก็ใส่ผักลงไป ผักคะน้าที่เพิ่นล้างไว้หั่นไว้เมื่อกี้แหละครับ สองจานเลยนะครับเพื่อนๆ จากใส่ผักลงไปแล้ว นี่สาวบุรีรัมย์เพิ่นก็ใส่ผงชูรสครับ หรือว่าผงนัวนะครับเนาะ จักหนึ่งบ่วง ผงชูรสไปแล้วหนึ่งบ่วง แล้วก็ตามด้วยรสดีหรือผงปรุงรสครับ สองกระบวงเคิ่งครับ
ใส่หลายแท้
เพิ่นบ่ได้ขี้ถี่เด้อครับ สาวบุรีรัมย์ ใส่น้ำตาลจักหน่อยครับ เพื่อความนัวหวานๆ กลมกล่อมครับ เอาใหม่ ใส่ซอสฝาเขียวครับเพื่อนๆ ซอสฝาเขียวไปแล้ว บัดนี้เพิ่นก็ตบด้วยซอสหอย ซอสหอยเป็นโตชูรสชาติอย่างหนึ่งนะครับ แล้วเพิ่นก็ผัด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  โคงเลงโคงเลงโคงเลง เข้ากันครับ เรียบร้อยครับ เพิ่นก็ผัดคนๆ กับคนช้าแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่ามันกระทะมันน้อยครับ โจ้โก้ ชาแนลก็สิมักกินแบบมีน้ำแหน่นะครับเนาะ กินกับข้าวเจ้าหอมๆ นะครับ ก็สิได้เข้ากันครับ สำหรับโจ้โก้ ชาแนลครับ ถ้าแม่นผัดแห้งโจ้โก้ ชาแนลบ่ค่อยมักครับ เพราะว่ามันติดแข้วครับ มันติดแข้วห่างครับ ปิดฝาก่อนครับเด้อ ให้ผักสุก เปิดมา โอ้ย หอมแท้น้อนี่น้อ โอ้ หน้าตาดีครับ เยี่ยมครับ เสร็จแล้วครับ ไปถ่ากินนำกันครับเพื่อนๆ ไป